ไอ้กลิ่นขี้ควายอ่ะมันมาจากคอกควายหรือมันมาจากตัวเธอ
เธอจะกลับไปทำงานเมื่อไหร่เหรอ
พอดีบริษัทเฟิร์นปิดตัว
แล้วเธอจะเอาอะไรกิน อย่าบอกนะว่าเธอจะมาขอเงินฉัน นั่นน่ะเหรอพ่อเธอ
แหมฉันนี่แยกไม่ออกเลยนะอันไหนควายอันไหนคน
มาแล้วมากินหญ้าแล้วเพชรมากินหญ้าแล้ว เพชร
อ้าวนั่นใครมาลักขโมยควายเลยนั่นเหรอ
อ้าวลุงเปียก สวัสดีค่ะ
สวัสดีลูกสวัสดีมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วลูก
มาเมื่อคืนจ้าลุงเปียกจะเข้ารีสอร์ทเหรอจ๊ะ
ใช่ใช่หนูจะไปกับลุงไหมได้ติดรถไป
ยังดีกว่าค่ะลุงเดี๋ยวรอพ่อตื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าไปตอนเย็นๆค่ะ
งั้นลุงไปก่อนนะ
จ้า
อ้าวเฟิร์น ยืนยิ้มอยู่ได้ไม่ตักขี้ควายละลูก
พ่อตื่นสายนะเนี่ย
ใครบอกตื่นสายพ่อไปรดน้ำผักข้างหลังบ้านมา
อ๋อจ้ะพ่อ
<sighs> หนูเห็นไหมเฟิร์นหนูตกงานที่กรุงเทพแต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีงานทำที่บ้านเรา ทรัพย์ในดินสินในน้ำนะลูกถ้าขยัน เราก็จะไม่มีวันอดตายนะลูก
จ้าพ่อ ฮัลโหลพี่เช็ค ฮะจริงหรือเปล่า ได้ได้เดี๋ยวเฟิร์นปักหมุดไปให้นะ โอเคโอเคได้จ้ะ
แหมยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ใครอะลูก
แฟนหนูจ้ะพ่อพอดีเขามาเที่ยวน้ำตกก็เลยจะแวะมาหา ได้ปะ
ไม่รู้ ดูก่อนว่าเขาจะช่วยพ่อเลี้ยงควายได้หรือเปล่า
นี่ตาเช็ค บ้านแฟนแกอยู่ในตอกซอกซอยในป่าขนาดนี้เลยเหรอ
ผมก็ไม่เคยมาครับ นี่ครั้งแรก แต่หมุดมันปักเข้ามาในนี้ครับคุณแม่
หืมอย่าบอกนะว่าแฟนแกเป็นคนป่าคนดง
ไม่หรอกครับคุณแม่
ก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะพ่อ การใช้ชีวิตมันต่างกัน ที่นู่นสิ่งอำนวยความสะดวกมันเยอะจ้ะ คนไม่จริงใจก็เยอะ คนดูถูกคน คนเหยียดหยามคน มีหมดเลยจ้ะพ่อ แต่คนดีๆที่เราไว้ใจได้ก็มีเหมือนกันนะจ๊ะพ่อ
นี่แหละนะ เขาถึงบอกว่าร้อยพ่อพันแม่ ไปรวมตัวกันอยู่ที่กรุงเทพ เอ๊ะ นั่นรถใครมา
พี่เช็ค
เฟิร์นแป๊บนึงนะ นะครับคุณแม่
หี อะไรอะตาเช็ค ขี้ควาย เหม็นก็เหม็น
เฟิร์นนี่แม่พี่เอง
สวัสดีค่ะคุณแม่ พี่เช็ค
หยุดเลยหยุดเลยไม่ต้องเข้ามาใกล้ นี่ที่บ้านเธอเลี้ยงควายเหรอ
จ้ะแม่
อย่ามาเรียกฉันว่าแม่นะเราไม่ได้ญาติกันแล้วฉันก็ไม่อยากเป็นด้วย
อ๋อค่ะ ขอโทษค่ะ
แล้วฉันก็ยังสงสัยว่าไอ้กลิ่นขี้ควายอ่ะมันมาจากคอกควายหรือมันมาจากตัวเธอ
คุณแม่ จริงสิเฟิร์นเธอจะกลับไปทำงานเมื่อไหร่เหรอ
คงไม่กลับแล้วแหละ พอดีบริษัทเฟิร์นปิดตัว
ตกงาน นี่แกคว้าผู้หญิงตกงานมาเป็นแฟนเหรอตาเช็ค
ตกงานเหรอเฟิร์นแล้วเธอจะเอาอะไรกิน อย่าบอกนะว่าเธอจะมาขอเงินฉัน
เฟิร์นคงอยู่ที่นี่ช่วยพ่อทำงานน่ะพี่เช็ค เออ ลืมเลย พ่อ พี่เช็คนั่นพ่อ
นั่นน่ะเหรอพ่อเธอ สวัสดีครับ สวัสดีลูก
ไอ้ที่ยืนตัวดำๆนั่นน่ะพ่อเธอเหรอแหมฉันนี่แยกไม่ออกเลยนะอันไหนควายอันไหนคน
โอ้ยคุณแม่ครับไม่แรงไปเหรอครับ
ไม่แรงหรอกจะได้ไม่ต้องมาดองเป็นญาติกัน
เฟิร์น ถ้าเขาหมดธุระก็ให้เขากลับไปนะลูก ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกผู้ดีตีนแดง แต่ไม่มีความจริงใจ
เฮ้ยไม่ต้องมาไล่หรอกเช็ค เราไปเที่ยวตามประสาคนมีเงินกันเถอะลูก ปล่อยให้พวกเด็กเลี้ยงควายอยู่กับขี้ควายไปเถอะลูก
ครับคุณแม่ ไปกันเถอะครับ
เฟิร์น ปล่อยเขาไปเถอะลูก โชคดีของหนูแล้ว ที่ไม่ได้มีแฟนแบบนี้
จ้ะพ่อ
เข้าไปเย็นนะเนี่ย
เดี๋ยวผมถือกระเป๋าให้ครับ
โอ้ยเย็นดีจังเลย นี่ตาเช็ค แกต้องรีบหาแฟนนะ แล้วที่สำคัญเอาแบบรวยๆ
ครับ
ไม่เอาแบบยายเฟิร์น
ครับแม่ใครจะไปรู้ล่ะครับว่าเฟิร์นเขาจะตกงาน แล้วคุณแม่สั่งมาแค่นี้เหรอครับ
แค่นี้แหละ เงินยิ่งไม่ค่อยจะมีอยู่ด้วย
สวยไหมครับคุณแม่
สวยมากเลย เออ นี่ตาเช็ค
ครับคุณแม่
แม่ว่าคืนนี้หารีสอร์ทนอนพักที่นี่ก่อนไหม พรุ่งนี้ค่อยกลับกรุงเทพ
ได้ครับคุณแม่ เมื่อกี้ทางเข้าผมเห็นรีสอร์ทสวยๆอยู่ที่นึง เดี๋ยวเราไปติดต่อที่นั่นกันครับ
ไปลูกไป
ไป เดินระวังหน่อยครับคุณแม่
ไปแล้ว โอ้โห รีสอร์ทนี่สวยนะเช็ค
จริงครับแม่
งั้นเราไปรีบจองดีกว่า เดี๋ยวจะเต็มซะก่อน
ได้ครับคุณแม่ ค่อยๆเดินนะครับคุณแม่
สวยเนาะบรรยากาศดีมากๆเลย
ใช่ครับคุณแม่ สวยมาก นี่ลุง ครับ จะมาติดต่อจองห้องพักครับ
อ๋อ ด้านนู้นเลยครับเจ้าของก็มาพอดี
อ๋อ ขอบคุณครับ มาครับคุณแม่ แม่แต่นครับ เดี๋ยวถอดรองเท้าก่อนนะครับ ขอโทษนะครับ จะมาติดต่อห้องพักอะครับ ห้องละเท่าไหร่ครับ
คะ
เฟิร์น
พี่เช็ค
นี่เธอเป็นเด็กเลี้ยงควายไม่ใช่เหรอ ทำไมคนข้างนอกเขาบอกเธอเป็นเจ้าของรีสอร์ทล่ะ
ค่ะ จริงๆ หนูก็ยังไม่ใช่เจ้าของรีสอร์ทหรอกค่ะ เพราะเจ้าของรีสอร์ทคือพ่อหนู
ได้ไงอ่ะเฟิร์น
ที่ทั้งหมดนี้เป็นของพ่อเฟิร์น ส่วนรีสอร์ทนี้เขาก็แบ่งบางส่วนมาทำ และที่เฟิร์นบอกว่าจะมาช่วยพ่อทำงานก็จะมาบริหารรีสอร์ท get หรือยัง
โอ้ยเก่งจริงๆเลยหนูเฟิร์นแต่เช็ครีบไปง้อหนูเฟิร์นนี่ เร็ว เป็นแฟนกันน่ะอย่าโกรธกันนานนะลูก ไปสิ
เฟิร์นเราคืนดีกันนะ
ไม่ดีกว่า เราไม่เหมาะสมกัน คุณมันต่ำเกินไป แต่ไม่ได้ต่ำที่ฐานะนะ ต่ำที่จิตใจ
เฟิร์น
ออกไป ออกไปจากรีสอร์ทฉัน ที่นี่ไม่ต้อนรับคนอย่างพวกคุณ ออกไปสิ
ไปพักที่นี่ก็ได้ ไปกันนะคุณแม่
ไป
จำไว้นะคะ คนเราต่างร้อยพ่อพันแม่ แต่พอได้มาอยู่ด้วยกันแล้ว สิ่งสำคัญคือมารยาทและการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน